เล็กๆที่ผมกับฮาน่าตั้งใจไว้นะครับ ซึ่งเป็นงานที่ เอ่อในครอบครัว แล้วก็เป็นเพื่อนสนิทนะครับ จริงๆเราตั้งใจว่าจะเป็นงานในครอบครัวครับ แต่ว่าพอเพื่อนสนิทเขาอยากมีส่วนร่วมตรงนี้ฮาน่าก็เลยแบบเออได้ในในส่วนหนึ่งแล้วก็ก็จะมีเพื่อนที่มาจากต่างจังหวัดด้วยนะครับ ที่มาจากสงขลาเพราะว่าก็ผมก็ให้เขาเลือกว่าจะมางานในในในรอบนี้ หรือว่าจะมางานอีกรอบนึงของเราเขาก็เลยอยากอยากมีส่วนร่วมในทุก moment ก็เลยอยากมาทุกรอบใช่ครับ
อยากมาทุกรอบเพื่อน
เพราะว่าหลาย ๆ คนก็รอรอลุ้นของเราในคู่ของเราอยู่ว่าจะเอ่อมีงานมงคลเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเกิดเป็นงานเล็กๆอบอุ่นอบอุ่นเกิดขึ้นครับผม
เหมือนหลายคนชอบพิธีแบบทางอีสานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ก็เป็นพิธีทางอีสานครับที่ที่ให้ตรงกับกับทางบ้านของฮาน่านะครับ เพราะว่าน้องฮาน่าเป็นเป็นชาวนครพนมเป็นสาวนครพนมครับ ก็เลยเลือกพิธีแบบอีสานซึ่ง เอ่อในวงการก็ยังไม่ได้เห็นใครที่แบบ ทำพิธีแบบนี้สักเท่าไหร่ ก็เลยถือโอกาสดีทำแบบแบบเอ่อชาวนครพนม
ๆใช่แบบแบบผู้ไทย
ชาวภูไทย ใช่ครับเป็นเป็นแบบผูกข้อไม้ข้อมือมีบายศรีสู่ขวัญอะไรเงี้ยแต่จริง ๆ แล้วเนี่ยด้วยความตั้งใจของเราเนี่ยเราเลือกเราเลือกพิธีนี้มาเพื่อเป็นเป็นความน่ารักของของงานของเรา แต่พอ ออก ออกไปออกสื่อไปเนี่ยทุกคนก็มองว่าพิธีแบบเนี้ยมันคือพิธีแต่งงานของของผู้ไทย
เออ
นะครับ ซึ่งด้วยความตั้งใจของเราตอนแรกเราไม่รู้เลย ไม่รู้เลยว่ามันคืองานแต่งงาน เพราะเราคือตั้งใจว่าให้มันออกมาเป็นแบบ
เป็นงานมั่นเฉย
แบบภูไทย แต่คราวเนี้ยพอมันมันเป็นพิธีแบบว่ามั่นแต่ง เราก็ไม่ได้ติดอะไรนะครับ เพราะว่าเริ่มจากความไม่รู้ของเรา เราอยากให้มันความแบบน่ารักมากกว่าในในงานนะครับผมแต่ว่าคราวเนี้ยพอพอมันเกิดเป็นมั่นแต่งไปแล้วก็ก็โอเค เพราะด้วยความตั้งใจของเราเราจะมีงานฉลองอยู่แล้วในในปีหน้า แล้วก็เชิญผู้ใหญ่ ที่เคารพแล้วก็เชิญพี่ๆในวงการที่เคารพแล้วก็เพื่อนๆในปีหน้าอยู่แล้วครับ
เหมือนก็ตามใจฮาน่าทุกอย่างพอเขาอยากแบบพิธีอีสานแล้วก็โอเคพิธีอีสานอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆน่ารักอยู่แล้วน่ารักในในแบบของเขาอยู่แล้วครับผมเพราะว่า โจทย์ของเราสองคนเนี่ยทำยังไงก็ได้ไม่เป็นละครอ่ะเพราะว่าเราใส่ชุดแต่งงานมาเยอะ
มันเหมือนละคร
ๆใช่มันเหมือนละคร
คือโจทย์มันยากมาก
พอพอคู่กันทีไรทุกคนจะแบบว่าเหมือนตอนจบในละครอะไร
ใช
ใช่
อย่างเงี้ยก็เลยแบบ
่
โหมันเป็นโจทย์ที่ยากมากที่จะทำให้ทุกคนมองภาพแบบ
ใช่ใช่
นอกเหนือจากละคร
ถูกต้องตั้งแต่ตั้งแต่ถ่าย wedding แล้ว คือโจทย์ที่จะให้ห้องชุดเนี่ยคือแบบว่าทำยังไงก็ได้ให้คู่ของเราไม่เป็นละครไม่เป็นแบบถ่ายแบบเป็นพรีเวดดิ้งปกติเราอยากได้เป็นแนวแฟชั่นที่เคาะภาพเราให้ออกแบบไม่ใช่พระนางเอกพระเอกนางเอกที่แบบว่าแต่งงานกันในละคร ก็ยากไปอีกสำหรับเอ่อห้องชุดเสื้อผ้าอะไรเงี้ยแต่ว่าทุกอย่างก็ออกมาได้แบบลงตัวถ่าย wedding ออกมาก็ก็ดูเป็นแฟชั่นที่แบบเราต้องการ แนวเกาหลีแนวเอ่อแบบแฟชั่นต่างๆ ก็ถือว่า เป็นที่พอใจนะเพราะว่าทุกอย่างฮาน่าเขาเป็นคนวางแผนทั้งหมดนะครับก็ก็ลงตัวครับสมบูรณ์แบบนะครับตั้งแต่เริ่มถ่ายพรีเวดดิ้งถ่ายวิดีโอ wedding จัดงาน ทุกอย่างอบอุ่นมีแต่รอยยิ้มครับนะฮะ
อย่างอย่างงานฉลองในที่เตรียมทีมไว้อะไรยังไงบ้างครับ
เอาจริงๆนะฮะ พูดกันตรงๆเลยช่วงนี้หาเงินก่อนครับผมเอาตรงๆเลยจริงๆเพราะว่าทุกอย่างมันมันใช้ด้วยด้วยกำลังตรงนั้นจริงๆครับแล้วก็เราก็อยากให้มันมันอบอุ่นไปด้วย ความรัก
ใช่คืออยากอยากให้งานมันดูแบบอบอุ่นแล้วทุกคนมา
ความอบอุ่นจริงๆอ่ะ
enjoy อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบเออเราก็เลยวางแผนว่าแบบเอ้ยตอนเนี้ยเดี๋ยวเราหาตังค์ก่อนแล้วก็
ใช่ใช่ ใช่
เดี๋ยวงานฉลองอ่ะ ค่อยๆวางแผนไปแบบค่อยๆเป็น step ไปทีละนิดทีละหน่อยแบบเผื่อแบบมันมีหลายอย่างที่เราอยากได้ที่เราอยากเติมเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับเพราะว่างานแรกเนี่ยมันมันอิ่มไปด้วยความสุขจริงๆมันมีแต่ความ ไม่รู้มันมีแต่รอยยิ้มอ่ะแล้วก็มันมันเข้าถึงกันได้ทุกคนมันมันดูแลกันได้ครบถ้วนทุกคนแล้วมัน มันอิ่มไปด้วยความสุขความรักที่ทุกคนมีให้เราสองคนอย่างเงี้ยมัน พอจะมีงานที่สองเนี่ยเราก็อยากจะให้มันดูอิ่ม แล้วก็แบบเบิกบานไปทั้งหมดอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นโจทย์ยากนิดหนึ่งครับสำหรับเรานะครับก็ ถ้าถามว่าตอนนี้เริ่มวางแผนหรือยังยังครับ <laughs> ยังครับทำตัวไม่ถูกเลยตอนนี้ยังไม่ชิน นะครับว่า บางทีมาถามมันสองคนว่าเอ้ยนี่เรา เราปรับสถานะแล้วเหรอเราอะไรเงี้ยก็ยังงงๆกันอยู่แต่ว่าก็ก็เป็นความสุขครับผมใช่ครับมัน
ยังเรียกกันไม่ถูก
ใช่ ยังเรียกกันไม่ถูก
อ่ะเรียกกันยังไง
เรียกกันยังไงครับ
เรียกอะไร
ผมปกติผมเรียกน้องอยู่แล้วครับไม่ครับผมไม่ได้ปะปีไม่ daddy ไม่ผมไทยแลนด์ครับผม
ปี อ๋อไม่ใช่แบบแบบนี้ อ๋อ
คือผมผมจะเรียกน้องจ๋าอยู่แล้วเพราะว่าเรา
เรียกแบบน่ารัก
เราเรียกเขามาตั้งแต่แรก
อืม
แล้วเขาเขาเรียกเราพี่พี่พี่แต่ว่า เดี๋ยวมันจะมีปรับสถานะอีกทีหนึ่งหลังจากที่เรามีน้องอะไรเงี้ยเราเราไม่รู้อันนั้นคือเป็นเรื่องอนาคตครับ
แสดงว่าเรื่องมีน้องอะไรก็ plan ไว้
วางแผนครับวางแผนแล้วครับวางแผนแล้วครับจริงๆแล้วผมก็จะสี่สิบแล้วเนาะก็พยายามอะไรให้มันแบบ รวดเร็วที่สุดนะครับเพราะว่าฝั่งผมผมก็ไม่ได้รู้ว่า เอ่อร่างกายผมจะเป็นยังไงแต่ว่าเราตรวจสุขภาพทุกปีว่ามันก็แข็งแรงดีครับ แล้วก็น้องก็ตรวจสุขภาพทุกปีก็ถ้ามีโอกาสก็อาจจะแบบ มีการไปฝากไข่อะไรเงี้ยครับ
เราปรึกษาคุณหมอ
ปรึกษาคุณหมอจะได้แบบ รวดเร็วทันใจพร้อมนะฮะถ้าร่างกายมันพร้อมทุกอย่างมาพร้อมก็ก็มีได้เลยนะครับแต่ก็มีการวางแผนไว้แล้วครับก็ไม่ไม่น่าจะ นานสักเท่าไหร่ครับผมก็อยากมีน้องกันอยากมีอยากมีมีเด็กเล็กๆที่เป็นทายาทของเราเหมือนกันแล้วคุณคุณย่าก็เขาอยากอุ้มหลานแล้วเหมือนกัน
ฮาน่ายังไงครับ
ปีหน้ามีเลย
อยากเรื่องมีน้องมี
อาน่าโอเคไหม
ตามตามตามแผนที่ทำได้ไหม
ปีหน้าก็ปีหน้าโพสต์เลย
อ๋อยังค่ะยังยัง
ปีหน้ายังนี่อยู่เลย ยังวางแผนจะมีงานเลี้ยงอยู่เลยฮะฉลองเขาก็เลยอยาก
ใช่ค่ะก็เลยแบบว่าขอขอเป็นหลังช่วงงานงานเลี้ยงแล้วกันงานฉลองงานแต่งแล้วกันอย่างเงี้ยค่ะก็ก็คือช่วงระหว่างทางเนี้ยเราก็ปรึกษาคุณหมอแล้วก็อาจจะแบบฝากไข่ไว้ก่อนแล้วก็เตรียมความพร้อมร่างกายพอเสร็จงานปุ๊บเราก็พร้อมมีได้เลย
ใช่ อืม
จะจะยังไงมีกี่คนก่อนหรือว่าเป็นแฝดไปเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยไหม
เอาเอาทีละคนดีกว่าเนาะ
ผม ผมว่าเลือกว่าจะเอาน้องผู้ชายผู้หญิงก่อนดีกว่า
ใช่ตอนนี้ยังเถียงกันอยู่เลย
ยังเถียงกันอยู่เลยเพราะว่าฝั่งครอบครัวออฟแบบที่บ้านน่ะเป็นลูกชายเยอะคุณแม่มีแต่ลูกชายหลานชายฝั่งนี้ก็เป็นผู้หญิงหมดเลย
เออ
ก็เลยยังไม่ลงตัวสักทีว่า
ยังไม่ลงตัวว่าจะผู้หญิงหรือผู้ชาย
อืมแต่ว่าเราก็จะฝากไข่แล้วก็เราพร้อมเมื่อไหร่เราก็จะเลือกทันทีว่าเราจะดักได้น้องผู้ชายหรือน้องผู้หญิงครับ
โอเคไหม โอเคครับ โอเคครั
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
บ ขอบคุณถ่ายรูปนะครับเดี๋ยวพี่แจ๊คไปนึง
ครับ
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน ได้เลย อวยพรปีใหม่พี่หน่อย